สวัสดีครับพบกับช่องช่างเดี่ยว ชาแนล นะครับ อ่าตอนนี้มาอัปเดต ฝ้าเพดานนะครับ ฝ้าเพดานเดิน อันนี้เดินโค้งไว้ก่อนนะครับ พรุ่งนี้จะมาทำไฟ แล้วก็มาลืนก็จะมายิงแผ่นนะครับ นี่ครับ เมน ตัวบนความกว้างหกสิบเซนนะครับ เมนตัวละตัวล่างรับแผ่นเนี่ย เนี่ยตัวนี้นะครับตัวล่างเนี่ย ยิงรับแผ่นนี้ สี่สิบเซนนะครับความห่าง อ่าความสูงจากพื้น สองเมตร เจ็ด สิบเซนครับ สองเมตรจุดเจ็ดสิบนะครับ สองจุดเจ็ดศูนย์นั่นนะครับ นะครับ นี่คือด้านในนะครับ ช่วงนี้บรรยากาศ แดดร้อนมากนะครับข้างนอก ข้างนอกเช่นกันนะครับ ติดขอบยิงติดขอบพอดีเลย ก็เป็นว่า สำหรับเดินโค้งวันนี้สองคนนะครับ เรียบร้อย นี่คือรถนะครับความสูงนะครับ ความต่างระดับ กุฏิพระอาจารย์นะครับนี่คือรถยนต์นะหนึ่งคันนะครับ เล็กๆเลยนะครับ นู่น มันจะเป็น ต่างระดับ ลงไปนะครับ
ลืมมาบาดมาไว้ลืมมันขึ้นทางนึงโดดทางนึงไปเลยอ้าว
เดี๋ยวเราเราเราเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะลงไปดูช่างขี้กากข้างล่างนะครับทำงาน ถึงไหนแล้ว
ของไผอันนี้ อันละสักบาทเนี่ย ฮะ
หืม
อันละสักบาทเนี่ย
เฮ้ยของช่างไงเก่งที่สุดนะ
ซื้อตู้พิมพ์นี่กิกะ
เออ
ฮะ กิกะนี่เวียกกับบ่ช่วยกิกะอีก
เวทมาเล่าสิ
คานนะตอนผมอยู่นะไม่กล้าแกะนะครับ <laughs> ผมรู้ไตมันดีครับ ถ้าแกะเมื่อไหร่ปุ๊บมีเซลครับ
มันต้องหน่วยถึงเจ้าฮะ
อืม นี่ครับนี่
หมดเรียบร้อย
ทำอะไรนะเดี๋ยวก่อน นี่ครับประกอบเรียบร้อยแล้วครับ ปูดเปียดปาดนะครับ ระดับมันสำนีมันบอกมันก็จะ ยิ่งระดับใส่กันเลยเนาะ คานตัวตัวกลางนะครับ เทเทเต็มแล้วดินเข้ามาปุ๊บมันจะเป็นตัวยึดเนาะ ตัวยึด ฐานเสาด้วยนะครับ อย่าคิดมาก ไม่ต้องคิดมาก ถ้าลมถ้าลมมาลมพัดไปก็ นู่นนะครับพูดพูดพูดครับเห็นบอกพูดครับพูดพูดพูด
ลมไม่ใส่ที่ป่านนั้นเด้
พูด แม่นนะครับ
เอากุฏินี่ไปได้กัน
ทางไปกับหลังคาฮะ
กุฏิลึก
เอาไปเบิดเลยบ้านนั้นกุนบุญนี่ครับ
ยกไปโลดไปตั้งใหม่โอ้ไปไปตั้งอยู่เฮือนคอย
นี่ครับ โครง โครงคานเนี่ยเหล็กสามหุนนะครับ
มันก็บุญไปคือปลาน้อยเดี๋ยวเหลือ
เหล็กสามหุนเป็นโครงคาน ช่างเบิ้มรับประกันนะครับไม่แตกใช่ไหม
แตกไม่แตก
น่านเห็นบอกครับ
บ่แตก
ของแท้ครับ
บ่มีแตก
มาหมดแต่มันบ่แตกมันก็เสียชื่อเสียงละ
บ่แม่นของแท้เนาะ ข้างล่างนี้ก็จะมีหลอดไฟอยู่สองหลอดนะครับ
ฉายาเขามีแล้วบ่แตกมาตกงานแล้วเนาะ
สองหลอดมีปลั๊กหนึ่งจุด นะครับ
ใส่ลายได้ปักเลย
ผู้หนึงปดเบ้าจะใส่ลายผู้หนึงปดเบ้าใส่ลาย
ปักเสียบพันนี่ยากเลย
โอ้ยสิมานอนอยู่นี่บ่ ก็ยังสิเฮ็ดหนึ่งก็จะน้อยก็เฮ็ดใหม่อีกได้เงินนี่แต่เบิ่งเด้อ คำบ่เชื่อนี่ให้ อมขี้พูดสนาข่อยนี่
เห็นไหม
ถูกต้องเรา
อืม
อ่ะเพิ่นสิบ่ สวนสิบ่
เก่งเอารถเอารถบักหำ อ้ายก็สิเอาได้ไหมหำรถ โอ้บรรยากาศสวยหรูนะครับ เหมาะสำหรับการพาเมียมาทำไร่ทำนา โอ้ทำสวนมัน
มาเปลี่ยนเดียวที่มองอยู่เฮา
มาบ่
เพื่อนเฮา
มันมีอยู่เดี๋ยวนี้ดินนี่จักตารางวาบ่ เฮ็ดเฮือนได้อยู่ดอกครับ สบายเขาให้แล้วสองแสนห้านี่มัน โบราณดอกความกว้างอ่ะสิบสิบสี่เมตร ความยาวแปดสิบเมตร ตอนนี้วิศวะควบคุมงานหลับ ผมก็จะแอบกลับบ้าน นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู ครับ เรื่องจริง นั่นเห็นไหมครับ หลับแล้วล่ะครับ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นี่ไป